บางคนเขาอันแขนขาดขาขาดเขาก็ยังสู้นะ นี่เขาก็สู้ไป ไปนำกันนี่แหละ ย้อนหากินบ่ได้ผู้ใดก็นั่นผู้ใดก็บ่มีเงิน รถก็บ่ได้แล่นแล้วเดี๋ยวนี้ขับสามล้ออย่างเดียวอาชีพอื่นก็บ่มีเด้ จบป.4เด้ เฒ่าแล้ว ให้สู้ๆนำกันไปนี่แหละผู้ใดก็ได้ผู้ใดบางคนก็ อันนั้นบางคนก็แห้งยากกว่าเฮานี่ก็มี ทุกข์ยากกว่าเฮานี่ก็มีนะเฮานี่ก็พอได้สู้ไปอยู่
สวัยสุขประเสริฐมีแรงบันดาลหนึ่งค่าใช้จ่ายหนี้สิน แล้วก็มีดูแลลูกหลานที่บ้าน หลายสิ่งหลายอย่างตัวส่วนประกอบหลายสิ่งหลายอย่างแรงบันดาลในการหาอยู่หากินวิ่งรถสามล้อเนี่ย เพราะว่าเราต้องหากินไปวันๆ
ได้แรงบันดาลใจกันน้ำนี่แหละน้ำพวกน้ำมูนี่แหละ มูหลายๆคน ที่ไม่นั่น มูเขาก็ให้กำลังใจว่าสู้ๆกับครอบครัวนี่แหละ
ครอบครัว
ครอบครัวที่ให้กำลังใจกับลูกชายล่ะ มีลูกชายเรียนอยู่
พวกผมก็ได้อยู่ใกล้เพื่อนร่วมงานแล้ว ผู้โดยสารมากหน้าหลายตา เพราะว่าช่วงนี้ก็ มีผลกระทบบ้างเล็กน้อยแต่ก็พากันอยู่ได้เพราะโควิดนี่ใครๆก็รู้มันมีปัญหาทั้งประเทศ แต่พวกเราก็อยู่กันได้หนึ่งครอบครัวสองเพื่อนร่วมงาน ถึงเราจะไม่มีรายได้หรือจะหดหายไปพวกเราก็ต้องสู้ เพราะว่ายังไงล่ะมัน ระบบทั้งประเทศเนี่ยปัญหานี้ต้องเจอหมดทุกคนไม่ว่าแต่ใครไม่ว่าแต่ส่วนไหน แต่พวกเราก็ต้องสู้ไปเรื่อยๆก็รออย่างเดียวรอวันที่ฟ้าใส กำลังใจอาจจะเกิดขึ้นมาเพราะว่า เราได้เกิดขึ้นมาเป็นคนไทยแล้วเราก็ต้องสู้ เพื่อครอบครัวบ้างหรือเพื่อคนที่เรารัก และหน่วยงานต่างๆถ้า มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นก็ดูตัวอย่างเหมือนกัน เป็นกันทั่วประเทศทุกคน ก็อยากให้ทุกๆคน ให้กำลังใจตัวเองต่อสู้ให้มันพ้นผ่านไปได้ทุกๆคน ผมคิดว่า ถ้าหนีจากประกอบอาชีพนี้แล้วผมคิดว่าไม่มีอาชีพใดที่จะรองรับได้หรอกครับบางคนที่มาประกอบอาชีพประเภทนี้บางคนเขาก็ไม่มีการศึกษา กำลังใจเราก็หนึ่งละครอบครัวต้องมาก่อน ความหวังครอบครัวแล้วก็เพื่อนร่วมงาน เราก็อย่าไปท้อในสิ่งที่เราคิดไปว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วก็คิดสิ่งที่มันจะเป็นไปได้คือใช้ชีวิตไปเรื่อยๆต่อสู้ไปวันๆอาจจะมีหนทางที่ดี ต่อสู้ไป วันไหน มีรายได้ก็ดีไปวันไหนไม่มีรายได้ก็อด วัน อดมื้อกินมื้อหาเช้ากินค่ำประเภทนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสได้เดินทางมาก็ ช่วยอุดหนุนหรือใช้บริการเพราะว่าพวกเราก็ปกป้องหรือป้องกันดีหมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะพวกเจลล้างมือหรือวัดอุณหภูมิตลอดทุกเวลาครับผม ไม่มีอะไรมากครับผม ต่างคนก็ต่างปัญหาประสบปัญหาช่วงโควิดระบาด ใครๆก็ท้อแท้คนไหนก็ท้อแท้ ส่วนมากจะท้อแท้ แต่ผมอยากให้กำลังใจก็คือว่า เกิดมาเป็นคนต้องสู้ถึงไหนถึงกันเพราะว่าเราได้เกิดมา กว่าพ่อแม่เราจะกำเนิดขึ้นมาได้สังคมมันจะเลวร้ายขนาดไหนวิกฤตมันจะเลวร้ายขนาดไหนต้องคิด เพื่อสังคมเพื่อครอบครัวและเพื่อเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานทุกๆคนส่วนมากคิดถึงพ่อถึงแม่ผู้ให้กำเนิดเราผู้มีบุญคุณให้กำเนิดเรามา สองก็คือ ลูกเมีย เราก็ต้อง ให้กำลังใจเขาเหมือนกันไม่ใช่แต่เราจะให้กำลังใจ คนอื่นเราก็ให้กำลังใจตัวเองบ้างเพราะว่าเราก็ต้องดิ้นรนต่อสู้จนกว่าจะหมดวิกฤตโควิดครั้งนี้ต่อไป